สวัสดีครับบิ๊กเองครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมางานแฟนมีตของพี่บุ๋นแล้วก็เป็นวันเกิดพี่บุ๋นด้วย ก็ พามาดูนิดหน่อยอะไรเป็นยังไงเผื่อคนที่ไม่ได้มาเนาะแล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปด้วย มีพาพี่โอไปถ่ายรูปพี่เอิร์ธแล้วก็พี่ทีป้อไปถ่ายนะครับพี่ยอดด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันครับในงานเป็นไงบ้าง
อ๋อมันวันเสาร์ มีวันลา
ลาออกเหรอ
ระวังโดนไล่ออกนะ ใหญ่จังอะ
คนนี้อยากได้โทรศัพท์ใช่ปะ
ด้วยเขาปิด6 โมงเย็น
ได้ดิไม่เห็นได้เลยตอบได้ทุกข้อเลยเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน
จริงเหรอคนนี้ก็ตอบได้ปะ
ตอบได้ดิ
ตอบได้เหมือนกัน
ไม่ตอบแล้วคนเนี้ยงอน
อยู่ดีๆโทรศัพท์ก็พังอยู่ดีๆโทรศัพท์ก็พังสาธุ สาธุบอกโทรศัพท์พังใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริง จ้า
สวยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปรอดูรูป
โอเคได้
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma take myself, I'ma spend this on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma put it on myself. Shake, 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 shake that money, making bank account number, yeah. That shit that never getting bounce on your bitch, I do the money.
ย่าบ้างเลยย่า
Just make 100 grand.
ไม่เห็นเลยมืด
I'ma leave my autograph. Hard carry, hey. Let go, let go now. Hard carry, hey. Hard carry, hey. 수 없어 두 눈이 멀어도 너에게로 직진 직진 너에게로 직진 직진.
คนเต้นกันหมดเลยอ่ะสนุกเลย
เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเธอดู บ้านเดิมที่อยู่บ้านบางอย่างทั้งชีวิตถ้าไม่ถูกลิก็จะไปอยู่วัดนะพี่ฟังยังกับพลองโซโล่
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่คอย support เรามาเสมอ เข้าใจแหละว่าไม่ได้มีผลงานที่แบบให้ดูมาก็นานมากแล้วมีแต่แบบ รับเชิญนู่นเป็นแบบรับเชิญนี่รับเชิญนั่น รับเชิญเต็ม
มีคนเพิ่งมา
แม่ เพิ่งมารายงานตัวก่อนจะได้อยู่ในคลิปนี้ด้วยจะได้รู้ว่ามา
คลิปอะไรอ่ะเอาปิดพอดี เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง เป็นบ้างสนุกไหม
สนุกมากฮะร้องไห้ด้วยตอนจบ
มัน happy มากแบบว่าดีมากทั้งร้องทั้งเต้นแบบปัง
น่ารักก็คือน้ำตาซึม
โอ้เราจริงแบบเซอร์ไพรส์น้ำตาแบบคิดถึงแม่ขึ้นมา
น้ำตามันกระไร
คิดถึงแม่ขึ้นมา
ซึ่งปกติ
วันนี้มันสวยนะ
เพราะอะไร
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะคือแบบรู้สึกว่าวันนี้มันสวยพิเศษ
จี
อยากถ่ายรูปความจริง
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่แสงมันไปแล้วอ่ะ
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้จะถ่ายรูป ได้ครับ
อ้าวอยากถ่ายรูปเนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อ แบบคนที่สอง จริงมุมเมื่อกี้ถ่ายที่พ่อไปแล้ว
ไม่เป็นไร
มุมเดิม
มุมเดิมไปก่อน
ขโมยของ อุ้ยอะไรน่ะอันนั้นน่ะ ไหนไปดูซิมันคืออะไร เมื่อกี้จะทำอะไรนะ
ปากซีดหรือเปล่าก่อนเติมลิปให้ด้วยนะ
ถึงว่า ใสสดใสเหลือเกิน เก่งมากพี่บุ๋นเก่งมาก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปไหนวะเนี่ยต้องไปทางไหน ไม่ได้อยู่ข้างบน ข้างบน
สู้ๆนะ
จ้า
โอเค นี่ก็ถ่ายรูปกันหมดทุกคนแล้ว มีพี่ดาวถ่ายมาด้วยอีกคนหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากใครอยากดูอะไร อยากเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
กำลังจะเข้าห้องน้ำ
เป่าลมเป่าลม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ
ปีนี้หลายบาทนะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคน ไปต่อวาร์ปกัน
กูละท้อแท้เลยครับเนี่ย
ท้อแท้